อ่ะสวัสดีครับพบกับผมตั้มจากช่อง ATI Channel นะครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับสิ่งที่ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับวันที่เก้าเดือนเก้าก็คือสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับรุ่นที่ผมเลือกคือรุ่นที่เขาไม่ค่อยจะนิยมกันเท่าไหร่เห็นได้น้อยมากครับส่วนมากจะเป็นรุ่นนี้ราคาจะอยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแต่ระบบขับเคลื่อนจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะมาเจาะจุดว่าทำไมผมถึงซื้อรุ่นนี้ครับที่มันไม่ค่อยจะมีใครใช้กันนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนราคามันน่าจะ ห้าพัน อยู่แล้วมันก็ไม่ได้ยอดนิยมเท่าไหร่ก็เลยราคาน่าจะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับแล้วก็มาโดนจัดโปรในวันที่เก้าเดือนเก้านะครับในราคาประมาณ สามพันสองร้อย กว่าบาทนะครับรวมส่งด้วยอ่าราคามันใกล้เคียงกับรุ่นยอดฮิตเลยก็เลยตัดสินใจซื้อรุ่นนี้มาเหตุผลอะไรผมถึงซื้อรุ่นนี้มาครับแต่ผมยังไม่เห็นของเลยนะยังห่อของเพิ่งมาส่งวันนี้ครับสั่งว่าวันที่เก้าใช่ไหมครับอ่าวันนี้วันที่สิบสี่นะครับก็ยังไม่ได้เห็นเพราะว่าเพิ่งมาส่งเลย อ่ะ สภาพกล่องเดี๋ยวผม พามาชมสภาพกล่องดีกว่าครับ โอเค อ่ะมาดูกล่องกันครับผมได้แกะพลาสติกมาแล้วนะก็แกะพลาสติกออกมาเมื่อกี้เลยเออแล้วก็ลืมอัดตอนไอเปิดฝาเนี่ยผมอัดไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้กดบันทึก โคตรเฟลเลยอ่ะมาดูอีกรอบนะครับก็คือกล่องก็เป็นสภาพตามนี้ตามขนส่ง แล้วก็สีที่เนี่ยให้ซื้อก็คือรุ่นนี้ครับเป็นสีแดงนะที่จริงผมไม่ได้ชอบสีแดงหรอกครับแต่ว่ามันเหลือสีเดียวในร้านปกติมันมีสามสีครับสีดำขาวแดงแต่ ราคานี้ครับ สองพัน เอ้ย สามพันสองร้อยเก้าสิบ อ่ะราคาประมาณนั้นเลยจากปกติน่าจะสี่รุ่นนี้น่าจะ สี่พัน อัพค่าส่งประมาณสองร้อยห้าสิบดูน้ำหนักครับมาดูน้ำหนักอ่ะน้ำหนักหนักมากเลยนะเพราะว่า ไม่มีเป็นพลาสติกเลยตัวโครงคือเหล็กเหล็กนี้แหละครับเหล็กพ่นสีธรรมดาเลยครับก็น้ำหนักก็จะเยอะหน่อยครับเกือบสามสิบโลเนี่ย โอเค กล่องนี้มันก็เหมือนว่าร้านเขาเพิ่งแพ็คเข้าไปใส่ให้ใหม่แกะพลาสติกกับสายรัดออกมาปุ๊บเปิดได้เลยข้างในก็เป็น นะสีแดงนะครับตามนั้นครับตามที่ร้านบอกมาว่าสีดำสีขาวหมดก็เหลือสีแดงเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับเดี๋ยวจะเอาออกมาทีละชิ้นว่ามีอะไรบ้างแล้วพูดถึงความรู้สึกว่าทำไมผมต้องสั่งรุ่นนี้นะครับนอกจากราคาถูกนะครับทำไมไม่สั่งรุ่นยอดฮิตที่เป็นลายการ์ตูนนู่นนี่นั่นนะครับสวยดีอย่างนั้นอ่ะสวยสวยจริงๆครับสวยมากแต่ว่าเพราะอะไรผมถึงสั่งรุ่นนี้นะครับตอนนี้มาดูของแต่ละชิ้นก่อนนะครับขออนุญาตเอากล้องไปวางไว้ที่เดิมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ถนัดในการเอาของออกจากกล่องนะครับเพราะว่าหนักมากโอเค อ่ะโอเคนะครับมาดูของข้างในกันนะครับต้องมีการประกอบนิดหน่อยเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเค เริ่มจากอะแดปเตอร์นะครับไว้สำหรับชาร์จแบต ต้องมีนะครับไม่แถมมาแล้วก็ต้องไปหาหุ้น ดูสเปคกันสักหน่อย อะแดปเตอร์เป็นอ่าที่ชาร์จแบตเป็น switching นะครับตัวก็ ใหญ่อยู่นะสเปคก็คือไว้ชาร์จแบตยี่สิบสี่นะครับตัดที่ ยี่สิบเก้าจุดสอง ชาร์จความเร็วที่สองแอมป์ โอเคตามนั้น ชิ้นต่อมาครับเป็นตะกร้านะครับรุ่นนี้เป็นตะกร้าไม่ใช่เป็นรุ่นผ้านะครับในตัวอย่างเป็นตะกร้าผ้า แต่ผมก็อยากได้แบบนี้นะครับไม่อยากได้ตะกร้าผ้าโอเคตรงนี้เป็นเหล็ก นิดหน่อยแล้ว เออใช่เหล็กแค่นี้ ส่วนตัวตะกร้าเป็นพลาสติกนะครับก็ประมาณนี้ อันนี้ก็มีการแนะนำจากร้านครับการบำรุงรักษาอะไรนู่นนี่นั่น โอเคเห็นไหมครับแคปไปอ่านกันได้นะครับแต่ผมก็ตามนั้นนะครับ ต่อไปเลยคือ เบาะนั่งครับแกะเลยแล้วกันเพราะเดี๋ยวใช้เอง โอเคเป็นเบาะหนัง ฟองน้ำหุ้มหนัง น้องใส่ตามนี้ครับ สีแดง เออค่อนข้างนิ่มนะแต่กลมๆเล็กๆน่ารักแค่นี้หมดยังเหยชิ้นเล็กๆ โอเคหมดหรือยัง อ่ะชิ้นเล็กๆผมว่าหมดแล้วนะครับต่อไปก็เป็นคันรถเลย อ่านี่แฮนด์นะครับมีสายไฟติดมาพร้อมครับถอด แยกออกมาไม่ได้แฮนด์แฮนด์รถนะครับก็เป็นเหล็กมีรอยถลอกนิดหน่อย ผมทำใจไว้แล้วล่ะแต่ราคานี้ผมก็ ไม่ซีเรียสครับไม่เป็นไร <laughs> ข่มใจไว้ครับว่าไม่เป็นไร <laughs> ส่วนนี่ก็เป็นชุดบอกสถานะครับมีแค่เปอร์เซ็นต์แบบนะครับสามสิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อยแค่นั้นแล้วก็มีไฟนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟด้วยส่วนไฟสว่างหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูครับมีกุญแจให้สองดอกอันนี้เป็นเบรกโอเค ประมาณนี้อันนี้ เดี๋ยวขอรวบรวมแรงสักครู่นะครับเพราะว่า ในการดึงรถออกมาที่น้ำหนักยี่สิบเจ็ดกิโล ก็ค่อนข้างลำบากนะครับเดี๋ยวสักครู่ หนักหนักครับผม มาแล้ว ถ่ายคนเดียวนี่มันลำบากจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องให้ครับ กล่องไปเก็บก่อน อ่ะ อ่ะ โอเคครับ ขออนุญาตนั่งเลยนะครับ ก็รถก็เป็นสีแดงตามที่เห็น อ่ะ เดี๋ยวผมประกอบเลยแล้วกันครับ ประกอบให้เห็นกันนี่แหละ ว่าแกะออกมาแล้วใช้เวลาประกอบนานไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองประกอบดู เรียบร้อยแล้วไงต่อ งงแป๊บนึงครับ อ๋อ โอเค มีสลักอยู่ตรงนี้ ตรงคอนะครับ ดันไปข้างหน้า ลงกระพับ อ่า มีหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เขาไม่ได้แถมหกเหลี่ยมมานะ อืม เอาไงดี อ่ะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวมาครับ มา โอเค ก็มาต่อกันครับ ผมก็ไปยกกล่องเครื่องมือมานะ กรอบเขาต้องใช้ อ่า หกเหลี่ยม ในการล็อกคอ ตอนนี้มันเลี้ยวไม่ได้ โอเค ใช้หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมนะครับ เบอร์หกเหลี่ยมเบอร์หก หกมิล ไม่เห็นแล้วครับ อยู่ไกล โอเค ประมาณหกเหลี่ยมเบอร์หกนะครับ ในการขันคอให้แน่น ก่อนอื่นตั้งให้ตรง โอเค เราเอาขึ้นมา ตรงแล้วเอาคร่าวๆครับประมาณนี้ โอเคล็อก แล้วก็ใช้ชุดบล็อกครับประมาณเบอร์สิบนะครับขันพวก น็อตที่เขาให้มาให้แน่น โอเค อ่ะ แน่นแล้วตอนนี้ก็ล็อกแฮนด์ได้แล้วนะครับ แล้วก็ปรับ โอเคประมาณนี้นะ แล้วก็เบาะ ก็ใช้น่าจะเป็นเบอร์ อ่ะ เบอร์สิบเหมือนกันนะครับ แต่ต้องใช้อาจจะต้องใช้เป็นประแจเพราะยาว ชุดเบาะมันเข้าไปแล้วมันจะชน เดี๋ยวลองได้ไม่ได้ ขอโทษครับ <laughs> ไมค์ไปอยู่ตรงนู้นอ่าเมื่อกี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ ขอโทษด้วย ไมค์ตกพื้นผมไม่รู้ตัวครับความเร็วที่แล้วนะครับ ก็คือใช้หกเหลี่ยมเบอร์หกนะครับหกเหลี่ยมเบอร์หกในการไขน็อตตรงคอให้มันล็อก ให้แฮนด์มันล็อกกับล้อนะครับ แล้วก็เล็งให้มันตรงตรงกับยางล้อหน้า เสร็จแล้วก็ขันตรงนี้นิดนึงด้วยพวกประแจเบอร์สิบนะครับ แล้วถึงจะล็อกแบบนี้ลงมาล็อกได้ ไว้ล็อกแฮนด์นะครับ ไม่ให้มันยก แล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใช้ประแจเบอร์สิบเหมือนกันครับ น็อตพวกนี้เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ ก็ใส่ไป เบาะรุ่นนี้ข้อเสียก็คือเบาะปรับไม่ได้เลย แฮนด์ก็ปรับไม่ได้ ฟิตไว้แบบนี้ แต่มันมีอย่างอื่นชดเชยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาชมครับว่าชดเชยด้วยอะไรเข้ามา เบาะเดี๋ยวผมใส่คร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ไม่มีประแจนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบแหละ แต่ตอนนี้ขี้เกียจออกไปเอา ก็ใส่ให้มันเป็นรูปร่างนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็มีประมาณนี้ในการประกอบนะครับ หมดละ พร้อมขับแล้วนะครับกุญแจ cable tie ล็อกอยู่ เดี๋ยวต้องเก็บสายอะไรนิดหน่อย เพราะว่าบังไฟหน้า ส่วนไฟหน้าก็ใช้ไขควงนะครับในการขัน ให้มันแน่นครับ ก็ส่องพื้นส่องอะไรแล้วแต่เรา อ่ะ ก็มีประมาณนี้ครับ มาเดี๋ยวผมพามาดูว่าผมทำไมเอารุ่นนี้ครับคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวรีวิวตัวเต็มแบบละเอียดยิบ หรือผมหารุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่คล้ายๆกันครับ ที่รุ่นยอดฮิตที่ผมบอกมาได้ผมจะรีวิวเปรียบเทียบกันเลยว่าอะไรข้อดีข้อเสียแต่ละรุ่นคืออะไรนะครับ เอาตอนนี้เอามาดูใกล้ๆครับคร่าวๆก่อน อ่าก็รุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกครับที่ผมทำไมสั่งรุ่นนี้มาไม่สั่งพวกที่สีสวยๆรุ่นนี้ก็คือเหล็กทั้งอันเหล็กหมดเลยนะแฮนด์นะครับก็เห็นที่เห็นเห็นก็มีแต่ ด้านนี้ก็มีคันเร่งนะไม่มีอะไรเลย ตัวนี้ก็จะเป็นบอกสถานะแบบไฟหน้าคร่าวๆก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวเต็มๆแบบทุกซอกทุกมุมจะมาเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองกุญแจเปิดดูก่อน อ่ะโอเคกุญแจออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เสียบไว้ละ เสียบไปแล้วก็วิธีเปิดก็เปิดปกติเหมือนรถทั่วไป ทีแรกก็เปิดเครื่องทำงานครับ ก็ก็ทำงานบิดได้เลย โอเค บิดได้เลยนะครับ บิดได้ แล้วก็อีกทีก็เป็นการเปิดไฟหน้า เพราะไม่มีสวิตช์ปิดเปิดไฟหน้ามีแต่แต่ไฟเลี้ยวก็ไม่มีแบบรุ่นยอดฮิตนะครับ รถรุ่นสวยๆนะเขามีไฟเลี้ยวให้ด้วย ส่วนไฟหน้า อย่าไปหวังอะไรมากครับ ไม่สว่าง ไม่สว่างเลยสำหรับผม เดี๋ยวผมไม่เป็นไรครับ ผมหามาติดแน่นอน เดี๋ยวจัดเต็มครับ พูดถึงความรู้สึกนะครับ ว่าผมทำไมสั่งรุ่นนี้ก็คือตัวนี้เลย อ่า ข้างหน้ามีโช้คครับผม มีโช้คให้ โช้คอัพ ไว้ตกหลุมอะไรก็น่าจะไม่ค่อยเสียหลักครับ เพราะว่ามีโช้ค ยางหน้าครับเป็นแบนอยู่ <laughs> ยาง ยางหน้าเป็นยางเติมลมนะครับ ตัวนี้ ยางแบน มีโช้คหน้านะครับ แล้วก็ มีโช้คหลังให้ครับ ผมดูอุปกรณ์แต่งให้เรียบร้อย แต่เขาบอกว่ารีวิวกันว่าแข็ง แข็งจริงครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหามาเปลี่ยนได้ เห็นราคาในเน็ตครับ ตัวแค่คู่ละสองร้อยเองมั้ง เดี๋ยวจะเอาของแบบโช้คดีๆใส่ ถ้าหาได้นะครับ ของจักรยานมีเบอร์นี้ แล้วก็เห็นไหมครับว่ารุ่นนี้จะไม่มีสายพาน ฝั่งปกติรุ่นไอรุ่นที่สวยๆนะครับ มันจะเป็นระบบสายพานเนาะ สายพานข้อเสียก็คือสามารถขาดได้นะครับ ชำรุดได้ ล้อที่มีมอเตอร์อยู่ข้างในเขาเรียกว่าเป็นล้อแบบ hub motor ครับ ตัวนี้เป็นยางตันนะ ไม่มีลมข้างในนะครับ จะแข็งหน่อยก็ชดเชยด้วยโช้คครับโอเค นี่แหละครับ ล้อนี่เลย คือล้อนี่แหละที่ผมต้องการนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อแยกเราซื้อรุ่นนู้นมาใส่แบบล้อก็ได้ครับ ไอ้รุ่นสายพาน แปลงใส่แบบล้อแบบนี้ก็ได้ แต่เราต้องไปเปลี่ยนกล่อง เพราะล้อแบบนี้มันจะใช้ไฟแบบสามเฟสนะครับ แรงต่ำ สามเฟสที่สเปคมันยี่สิบสี่โวลต์ เป็นสามเฟส เป็นไฟเหมือนไฟ เอ ซี สามเฟสเลย สำหรับรุ่นนี้ แต่ส่วนรุ่นที่มีมอเตอร์จะเป็นสองสายนะครับ ก็จะเป็นไฟ ดี ซี ครับ จะเป็นพันสี่เหลี่ยมนะครับ เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม การ control ก็ ความ smooth ก็แตกต่างกันละ เพราะว่าถ้ารุ่นนู้นเราจะเปลี่ยนใส่เป็น hub motor แบบนี้ hub motor แบบนี้ก็ราคาเห็นใน Lazada นะครับ สั่งจากจีนครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท ก็ซื้อมาแปลงไอ้รุ่นนู้นได้ครับ ถ้าใครอยากได้ เปลี่ยนเป็นแบบนี้ แต่ส่วนแบบนี้เขาให้มาเลย จบครับ อ่า เหมือนว่าไอ้ยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยมันจะรับได้ สามสิบหก โวลต์ด้วย แสดงว่าถ้าเราจะเพิ่มความเร็วก็แค่เปลี่ยนแบต อาจจะเปลี่ยนกล่องนิดหน่อย เดี๋ยวเราผมลองแกะอยู่ใต้ นี่ให้ดูนะครับ มา เดี๋ยวมาแกะกันเลย ผมขี้สงสัยมาก ไม่แกะก็คือไม่จบครับ คลิปนี้อาจจะเป็นการ unbox ที่ยาวหน่อยครับ เพราะว่าความสงสัยมันเยอะว่าจะทำอะไรต่อไปได้บ้างนะครับ ผมกะจะเอามารุ่นนี้ก็จะมาลอง ว่ามันวิ่งได้ไกลกี่กิโลแล้วผมจะ ทำเป็นแบตลิเธียม ในขนาดเท่ากันเราจะวิ่งได้อีกกิโล แล้วก็จะเปลี่ยนแบตให้สเปคมันสูงขึ้นระบบเป็น สามสิบหก โวลต์ ให้ความเร็วมันเพิ่มขึ้น ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ นี่คือพูดไว้ก่อน ถ้าใครชอบก็ กดติดตามช่องรอไว้เลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาแน่นอนนะครับ โอ้ยเมื่อยมือครับ ขออนุญาตตัดแป๊บนะครับ สำหรับคนขี้เกียจแบบผม แบบนี้ไม่ไหว หาของทุ่นแรงก่อนครับ โอเคมาแล้ว ของสำหรับคนขี้เกียจทุ่นแรงหน่อยครับ โอเค ง่ายขึ้นเยอะ จบครับปกติถ้าร้านรีวิวเขาจะไม่แกะให้ดูเพราะแต่นี้ผมซื้อมาเองย้ำนะครับว่าผมเสียเงินซื้อมาเองเพราะฉะนั้นผมลุยทุกซอกทุกมุมแน่นอนครับดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกไม่ดีครับโอเคมา เปิดมา แน่นอนครับแบตเตอรี่ลูกนี้โอเคเป็นแบตยอดฮิตเลยครับสำหรับสกูตเตอร์ซื้อแยก ซื้อแยกแผงนะครับประมาณพันหรือลูกละห้าร้อยไม่แน่ใจติดกาวไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะลองว่าวิ่งได้ไกลกี่โลเสร็จแล้วผมก็น่าจะเปลี่ยนไปเลยเป็นลิเธียม โอเคแล้วก็มาลองกันว่าลิเธียมก็จะไกลได้กี่โลแล้วก็มาทำ up ความเร็วว่าจะได้แค่ไหนตัวนี้ชุด control เห็นไหมครับเป็น control แบบนี้เลย ขอดูสเปคหน่อย เรียบร้อยกล่องบอกมาเลยครับว่า ยี่สิบสี่ทับสามสิบหก เพราะฉะนั้นนะครับเห็นไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นใส่แบตสามสิบหกโวลต์ได้ไม่มีปัญหากล่องเป็นชุด control ในสเปคบอกว่าสามร้อยวัตต์หน้ามอเตอร์สามร้อยวัตต์ก็น่าจะไม่ถึงแล้วเพราะว่าสเปคชุดกล่องควบคุมแค่สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับถ้าจะให้แรงขึ้นก็น่าจะต้องเปลี่ยน กล่องหรือมอเตอร์เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับว่าจะทำอะไรได้บ้าง ส่วนสายมอเตอร์ที่ผมว่าสามสายนี่ไงมอเตอร์ สามเส้นจริงๆด้วยแล้วก็มีเซ็นเซอร์เยอะมากนี่แหละข้อดีของสกูตเตอร์ตัวนี้ครับราคาเมื่อราคามันเกือบเทียบเท่ากับไอ้รุ่นที่สวยๆครับซื้อรุ่นนี้ได้โช้คได้มอเตอร์เป็นแบบ hub มอเตอร์และก็ได้โช้คหลังแค่นี้พอครับคุ้มแล้วก็กล่องก็รองรับสามสิบหกโวลต์พร้อมก็มีประมาณนี้ครับแนวทางที่ผมว่าจะทำนะครับ คืออัพแบตเป็นสามสิบหกโวลต์ ก่อน นะแล้วก็มาลองเออมาลองเดิมๆก่อนว่าขับ ความเร็วเท่าไหร่ ชาร์จเต็มวิ่งไกลแค่ไหนเสร็จแล้วก็เป็นลิเธียมด้วยสเปคเดียวกันหน้านี่น่าจะเป็นลูกสิบสองแอมป์ครับสิบสองแอมป์สองลูก ก็เป็นยี่สิบสี่โวลต์สองแอมป์ โอเคเสร็จแล้วก็มา สุดท้ายก็มาเพิ่มแบต ดูว่าจะได้ความเร็วขึ้นมาไหมหรือ ระยะทางขึ้นมาไหม ติดตามชมไว้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราติดตามชมชมกันได้เลย อ่ะโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับหวังจะว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเป็นการรีวิวในการตัดสินใจว่าเราควรซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นไหนครับย้ำอีกทีนะผมซื้อมาเองนะครับโปรเก้าเดือนเก้านะครับเก้าเก้าของ Lazada นะครับได้คันนี้ได้มา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทประมาณนี้ครับรวมส่งและที่ได้โช้คหน้ามาแล้วก็โช้คหลังครับมอเตอร์เป็นมอเตอร์อยู่ในยางเรียบร้อยเป็นยางอ่าเป็นยางตันครับด้านหลังไม่ต้องเติมลมไม่รั่วนะครับยางหน้าเป็นยางเติมลมครับตอนนี้ยางแบนมาก ส่วนชุด control นะครับเป็นแบตมีแบตยี่สิบสี่โวลต์ย้ำอีกทีนะครับเป็นแบตยี่สิบสี่โวลต์ครับเป็นแบตสิบสองแอมป์สองลูกต่ออนุกรมกันเป็นยี่สิบสี่โวลต์ส่วนกล่องควบคุมครับรองรับสามสิบหกโวลต์มาเรียบร้อยแล้วก็คือสามารถเป็นแบตเป็นสามสิบหกโวลต์ทำให้ความเร็วมันเพิ่มขึ้นได้เลยครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ unbox อาจจะยาวนานหน่อยเกือบจะเป็นกึ่งๆรีวิวแล้วครับแต่ก็ยังไม่ได้รีวิวการขับขี่ไว้อดใจรอนะครับติดตามชมในตอนหน้านะครับ ส่วนสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ในการตัดสินใจในการซื้อของผู้ที่เข้ามาชมนะครับ ว่ารุ่นไหนเหมาะกันนะครับ ผมไม่ได้ขายแค่มาแนะนำไม่รู้ครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าเพราะคลิปหน้าผมจะมาเจาะละเอียดอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับหมื่น subscribe ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาชม บาย